เร็วพี่แตงอย่าลีลา
เดี๋ยวมีคนเข้ามาแล้วเต็มเลยนะเต็มแล้วเต็มเลยนะ
เร็วพี่แตงอย่าลีลาหิวข้าวแล้วจะไปกินข้าวแล้วเกมสุดท้ายแล้ว
เต็มแล้วเต็มเลย
พี่แตงไงที่บ้าบ้าบอบออะพูดโอ้ย
บ้าบัว
เร็วๆเดี๋ยวโอ้ยอ้ายโอ้ยอ้ายอยู่
แล้วโอ้ไม่โอ้ยอ้ายไม่ได้โอ้ยอ้ายอ่ะพี่แตงไปอื้ออีกแล้วมั้ง พี่แตงไปขออีไม่โทรอีกแล้ว
เร็วๆพ่อหนุ่ม
พี่ลองทามพูดเปิดพัดลมแล้วยุงไม่กัดแล้ว
ผมตอนนี้ยุงกัดมากเลยพี่ตอนเนี้ย ตอนนี้ยุงกัดมากเลยตอนนี้
โอ้ยตอนนี้ เธออยู่พี่พี่นัทอยู่ในห้องหรืออยู่ในหนัง
พี่โอกุรีเคฟพูดอูอีอีอาอี
ตอนนี้พี่นัทอยู่ไหน
อุ้ยไอ
อยู่ที่บ้านหรืออยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนของบ้าน
อยู่ห้องนอนครับ
อ๋อ
ไปเกมสุดท้ายมาทุกคน ขอแบบ จะจะยิงสักร้อยคิวหน่อยเกมนี้ เกม
พี่
พี่ลอง
สุดท้าย
แตงพรุ่งนี้
ทามพูดตอนนี้เสพแขนยุงกัด
ไม่ได้ไปขี้โว้ย
ก็ไม่ได้บอกว่าไปขี้
ไม่ได้ไปขี้โว้ยใครแม่งพูดอีก
ผมไม่เคยบอกนะว่าพี่แตงไปขี้ผมไม่เคยพูดจริงๆ
ไม่ได้พูด หนูก็ไม่เคยบอกเหมือนกันพี่ไม่เคยบอก
พอแหลหรือเปล่าไม่รู้
จริงๆผมไม่ได้ตอแหลผมพูดว่าพี่แตงขี้แตกใส่กางเกงแค่นั้นเองผมไม่ได้เคยพี่แตงไปขี้เลย
ใครตอ ใครตอแหล ไม่มีไม่มีใครว่าพี่ขี้แตกต่างจริงๆเลยไม่มีใครว่า
พี่โอกุรีเคฟพูดไซโยนาร่า
ไม่มีใครว่า
ป้าเป็นอะไรน้องหนาไหม
อ้าวพี่บอกหนูได้ยินพี่เมื่อกี้หนูได้ยินพี่พูดว่าพี่พี่อยู่ในห้องน้ำ
ผมผมไม่เคยพูดเลยว่าพี่แตงไปไปขี้อ่ะผมไม่เคยพูดนะ
ตอนไหน
เมื่อกี้
พี่ลองทามพูดไซโยนาร่า
แล้วคุณพูดปาก
ไซโนนาร่าเหรอ
พี่แตงหน้าเหมือนผู้ชาย
ก็พี่แตงเป็นผู้ชาย
นี่ก่อนหน้าทอแถเหมือนคุณดา
พี่แตงแม่เป็นผู้ชายพี่แตงบอกว่าพี่แตงเป็นผู้หญิงแสดงว่าพี่พี่แตง
พี่โอกุรีเคฟพูดพี่นัตรูไหมว่ามันแปลว่าอะไร
ต้องเป็นกระเทยพี่แตงเป็นผู้ชายอ่ะแล้วพี่แตงอ่ะเป็น
แปลว่าอันแรกอะผมรู้อันแรกไซไซโนนาร่าแปลว่าลาก่อน
แล้วพี่ พี่แตงบอกว่าพี่แตงเป็นผู้หญิง
จบเลยพี่ผมเป็น
รู้แค่อันแรกอะ
เลย
สาววาย
ใครสาววายจ๊ะ
พี่โอกุรีเคฟพูดไซโยนาร่า
คน
ใช่หนูเป็นสาววาย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อยู่ป ฉันอยู่ปสาม ไว้กดแยกดีกว่า
เลิกคนเดียวไปเลย ดูนะวันนี้พัดลมไม่อาละวาดอะถ้าพัดลมอาละวาดพี่นัดแบบ
อะไรคืออะไรพัดลมอาละวาดคืออะไรอ่ะ
พัดลมอาละวาดเสียงดัง
พัดลมอาละวาดเสียงดังได้ด้วยเหรอ
เลยอยากได้เสียงพัดลม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาอีกไหมพี่เราเปิดได้นะตอนเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เปิดดีกว่าไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อยากเปิดมากเลยอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พี่โอกุรีเคฟพูดมันแปลว่าลาก่อนผมพี่นัทจะจดจำไว้
ตอนผมพี่น่าจะจดจำไว้อ๋อ
โอ้ยเสียเสียงดังมาก
เฮ้ยไม่มีปืน
สมน้ำหน้าไม่ละ
ได้ปืนแล้ว
สมน้ำหน้า
เจอปืนละ
สมน้ำหน้าใครอ่ะ
เออสมมาใครอ่ะ
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าพี่นะเวรกรรมตามสนองคุณไม่มาหา
พี่ลองไทม์พูดเอรี่
แรงจำดำสนองไหมล่ะ
สมหน้าใครอ่ะ
สมน้ำหน้าพี่นัท ขึ้นรถไฟไม่ทัน
ตายซะ เพื่อนอะตายซะเพื่อนเรานี่หว่า
ก่อนจะว่าคนอื่นดูตัวเองด้วยนะพี่นัท
เพื่อนเรานี่หว่า
ก่อนจะว่าคนอื่นดูตัวเองก่อนนะ
พี่แตงเหรียญปะแตงเหรียญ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  ผมมีสองร้อยพี่แตงมีสองร้อยไหม
มีสามร้อยเฮ่เฮ่
เอาเหรียญไปสิชุบเพื่อน
คนก่อนพี่คนก่อนคน
บอด มันออกทางนี้แล้วเนี่ย ลาดว่ะ ยิงหัวไปร้อยเก้าสิบแปดพี่แตงยิงสามตายเลย
รอ รอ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 เมื่อกี้หนูยิงไปประมาณสามสิบกว่านัดสี่นัดเลยนะ
พี่ลองไทม์พูดไฟเจ็ด x ไฟเจ็ด
จึกจัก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 
พี่โอกุรีเคฟพูดพี่นัทรังแกบองอะ
โอเคเงินพอทุกเพื่อนแล้ว
นางแกบอง นางแกบองคืออะไรอ่ะ
รู้จัก
พี่แตงไม่ชุบเพื่อนอ่ะพี่แตง
ขอโทษ
โอ้ยพี่แตงไม่เพื่อน
พี่นะ
พี่โอกุรีเคฟพูดบอดดอกจัน
โอ้ยผิด
บอทดอกจานโอเคบอท
ไม่
เดี๋ยวผมชุบเองพี่ไอพี่แตงไม่ยอมชุบพี่อ่ะพี่อย่าไปชุบมันนะ เวลามันตายอ่ะพี่
ในตู้ชุบวะ
โอ้ยผมโดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้ว ลาดอีกแล้วโอ้โห
ราด ราดประสาน
พี่ไนท์พูดเดอะขีดล่างมาส
ได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวผมชุบเองพี่พี่แตงมันไม่ยอมชุบพี่พี่ ผมชุบเองพี่ยิ่ง
หาตู้ชุบไปเจอ
มันมีเหรียญเยอะมากเหรียญมันเป็นพันเลยพี่มันไม่ชุบพี่พี่จริง
แปดร้อยเอง
อันนี้เรื่องจริงเลย
อย่าขี้เดา อย่าขี้เดา
ของอยู่นี่
ไม่ชอบ
สวัสดีครับพี่ไนท์สวัสดีครับ
อย่า
นี่
พี่โอกุรีเคฟพูดพี่แตงกวาดองอย่าไปชุบพี่นัทนะ
ขี้เดาพี่อย่าขี้เดา
ผมไม่ได้
พี่
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาฮะเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
ใครรักเป็นเกย์วะเตีย ใครล่าเป็น
ไม่ได้ล้ายิงคนเดียวเลยมันวิ่งไปไกลแล้วยิงคนเดียวมันตายเลยไม่มีใครช่วยยิงเลยเนี่ย ไม่มีใครช่วยยิงเลยนะ
ไม่อยากช่วย
ไม่มีไม่มีเมื่อกี้พี่แตงหาไม่เจอเลยผมยิงทีเดียวตายเลย
หรอ
จริงอันนี้เรื่องจริง
รอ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 
ใช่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 
รอรอ รอ เปิดพัดลมใส่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยข้างบนมีคน
เปิดพัดลมใส่หน้าเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ได้พี่เปิดพัดลมใส่หน้าเดี๋ยวผมตบใส่หน้าเลยนะ
โอเคตดเนาะ
พี่โอกุรีเคฟพูดไม่ได้รอ
พูดไม่ได้รอ
ตดมาสี่ละก้าวัดีวัดีวัดีอยู่คนละจังหวัดอ่ะวัดี
แตกไปดีเป็นไงโคตรโทษ อุ้ยลาดว่ะ ลาดเฉย
โอ้โหว่าคนอื่นไปขี้แตกขี้แตนตัวเองทำเพี้ยอะไร
พี่นะหนูไปก่อนนะหนูจะไป ข้างนอก
โอเคครับ
บ๊ายบาย
เพื่อนออกอีกแล้ว
เรื่องออกอีกแล้วเหรอ หิวข้าวจังเลยพี่แตงรีบยิงหน่อยหิวข้าวแล้ว
ไปกินสิ
ฮะ
ไปกิน
เนี่ยจบเกมเนี่ยไปกินข้าวแล้วนะ
ไปกินเลย
รีบยิงหน่อยสิพี่แตงเหลือสิบเก้าตัวเนี่ย
แต่ว่าลูกจะไม่มาดูแล้ว
ไปไหนขี้เหรอ
ไม่ขี้เว้ย ไปทำการบ้านด้วย
อ๋อเหมือนบ้านก็บ้านเยอะเหรอวันนี้ว่าและครูมาที่บ้านแสดงว่าการบ้านไม่ทำเลยตั้งสองสามอาทิตย์แล้วแน่นอน
อืมก็ ทำ กูมาเยี่ยมบ้านเพราะว่าอะไรไม่รู้ให้งานมาทำ หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วยังไม่ได้ทำใช่ไหม
หมดแล้วทำใกล้จะหมดแล้วเหลือแค่คณิตศาสตร์
<laughs> หมดแล้วยังไม่ได้ทำทุกคนอย่าไปเชื่อ
เหลือคณิตศาสตร์อย่าโม้พี่อย่าโม้อย่าโม้
พี่ลองถามพูดเจอกัน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนาที
โอเคครับเจอกันครับพี่ มีคนขับรถแบบพี่แตงข้างหน้าผม
เออ
เจ็บมาก
ไอ้วัวใครวะ ไอ้วัวใครอ่ะ
เจ็บมากยิงอยู่หน้าผมเนี่ยพี่พี่ตุยมันหน่อย
พี่นัทไม่มีปืน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นี่หว่าใครอ่ะเบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่งอ่ะ พี่เบอร์หนึ่งตุยมันหน่อยนั่นแหละพี่ไปทางนั้นเจอเลยไปทางนั้นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเจอเลยตรงรถรถจิ๊บอะตรงรถจิ๊บอะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เอ้า พี่เขาล่วงทุกคน พี่แตงชุบพี่เขาหน่อย เดี๋ยวบอกนะว่าพี่แตงตาย กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
พี่ลองไทม์พูดยังไม่ไปบ้านแดง
ยังไม่ไปบ้านแดงเหรอ
มาตรงนี้สิพี่นะสองตัวเลยนะ
รู้แล้วตรงนั้นสองตัวก็เลยบอกให้พี่แตงไปชุบก่อนไง
รู้ยังไงวะ
ชุบที่อื่นไง แบบว่าไม่ต้องวิ่งมาตรงนี้
ดูมันแอกดิโอ
ตายเลยกดตายเลย
พี่โอกุรีเคฟพูดทำร้ายบอทมีข้อหาดังนี้ปรับไม่เกิน ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้าน จำคุก ห้าถึงสิบ ปีทั้งจำและปรับ
ตั้งใจว่าแบบเหรอพี่ ทำร้ายบอทใช่ไหม เอ๊ะ เอ เค ดีกว่ามั้งเนี่ย เอ เค หน่อยแล้วกัน
เออ
ฮะอะไร มันไปไหนแล้วมันอยู่ที่เดิมปะ มันไม่ได้เอารถไปหรอ
โอ้
มันไม่ได้เอารถไปหรอหรือว่าอะไรไง เจอคนอีกแล้วหรอ ทำไมพี่เขาเจอคนบ่อยจัง คนอยู่ตรงพี่เขาอะ
พี่โอกุรีเคฟพูดต้องถามศาลครับ
ต้องถามสารครับ มันเก็บ airdrop เหรอ เห็นมี ice wall อยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยเจอแล้ว มันวิ่งไปไหนวะ
พี่ลองไทม์พูดกินข้าวยังครับ
ยังครับ มันโหนสลิงไปแล้วมั้งน่ะ มันโหนสลิงไปแล้วพี่ยิงยิงตรงสลิงเลย บนหัวพี่เลยตรงสลิง พี่เบอร์หนึ่งอ่ะ มันโหนสลิงไปสองตัว
พี่ลองไทม์พูดวันนี้วันเกิดน้องผม
เวดเดย์ครับ เจอก๊อตจีว่ะ ก๊อตจีอยู่ตรงนี้ว่ะ มีคนขับรถด้วยอุ้ยมันคนละตี้กันเหรอก๊อตจีกับคนขับรถเนี่ย
พี่ลองทามพูดวันนี้จะไปคือเค้ก
ปลาปลาทำมาก ปลาก็ไม่เล่นบ่มีเห่า คือกั้นอยู่ยกมาก็ได้ไม่แตก
โอ้ยนะ พี่แตงเป็นเหาเหรอครับ แม่แม่พี่แตงเป็นเหาเหรอ ทุกคน
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่
พี่แตงเป็นเหาครับอ๋อเพื่อนตายอีกแล้วทุกคน
ไม่ใช่แม่
ยายพี่พี่แตงเป็นเหาเหรอครับยาย
ไม่ใช่ยาย
ป้าพี่แตงเป็นเหาเหรอครับป้า
ไม่ใช่ป้า
ย่าย่าพี่แตงเป็นเหาเหรอครับย่า
เออถูกละ
เพื่อนตายได้ไงอีกแล้วเนี่ย เอาเลือดตัวเองก็จะลดไม่ดูอะไรเลย
ปลาปลาเยอะบ้า กูได้นั่งข้อปลา
นี่ผมโดนสะกิดทีเดียวตายเลยนะเนี่ย นั่นไงว่าแล้วโดนสะกิดตายเลยเนี่ยจริง แตงมีเหรียญไหม
ก็สองร้อย
ไม่พอว่ะ
วันนั้นละ
ล่อหมดครอบครัวเลยทีเนี้ยพี่นายล่อหมดครอบครัวเลยนะพี่นาย
นี่ไงสี่ร้อย
เอาละปลาปลา
สู้ๆพี่สู้ๆ
ปลาเด้อปลาเด้อ
โอ้ยเหี้ยเสียงดังหมดตะโกนหมดทางมั้ง
เด้อ อะไรเด้ออะไรเด้อ
เอาไปไว้ตัวน้อยที่เด้อ
เด้อ
ขาวปลาขาวก็มีบึกสลายก็มี
อะไรนะ
พี่โอกุรีเคฟพูด ถ้าผมลงไปเล่นด้วยชนะตั้งนานแล้วครับ โหมไปเรื่อยนั่นแหละ
ทำไมพี่มามาเล่นทำไมพี่มาเล่น
พี่มีคนชุบกันด้วย
พี่ข้างหลัง พี่แตงมายิงข้างหลังให้หน่อยมันกำลังจะวิ่งขึ้นเขาเนี่ย ยิงให้ผมหน่อยตรงเสาไฟเนี่ย
เอ๊ะแน่
พี่แตงลงมายิงให้หน่อยได้ปะ กระสุนผมจะหมดแล้ว
นะ ไม่เจอเลยอะ
ตรงเขาเนี่ยหน้าผมเนี่ย เฮ้ยมันมาตรงนี้แล้วไม่ทันแล้วพี่แตงเอ้ย มันมาวิ่งมาตอนไหนวะไม่ทันเลย
อุ้ยเมาส์ร้อนดอก ใครเมื่อกี้ยิงอ่ะ
ตรงลากตรงเขาอ่ะบนเขาอ่ะ
โอเค กินมาม่าแป๊บ เอ้ยฝนก็จะตก
โอ้ยอย่าเพิ่งกินยิงก่อน ไม่มีปืนเนี่ยไม่มีปืนเนี่ยตอนเนี้ย มีแต่ยาปืนไม่มี แตงไปแล้วล่วงไปแล้วแตง ผมเจอมันละมันอยู่กับผมเนี่ย เฮ้ยมันวิ่งไปไหนวะ โอ้ยพี่ไม่น่ารอดว่ะผมอะจริง
ปลาไปเลยปลาปลาปลา
โอ๊ย
เออแป๊บนึง ปลาอะไรอะ
เออเข้ามาด้วย
โอ้ยมันไม่ตายว่ะ บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับพี่แจงบ๊ายบายครับพี่แจง